ครึ่งชั่วโมงต่อมาหญิงสาวก็เดินหน่วยนาดเข้าบ้านเห็นดัสสันสปอร์ตสีแดงจอดอยู่ใต้ต้นมะม่วงทางด้านซ้ายของตัวตึกก็รู้ว่าอำนาจยังคุยกับมารดาอยู่ในห้องรับแขกจึงตีหน้าตายเดินเข้าไปทั้งสองคนหันมามองเธอกลับแล้วเหรอลูกคุณอำนาจคอยตั้งนานขอโทษทีค่ะคุยกับเพื่อนเพลินไปหน่อยชายหนุ่มยิ้มนจินให้ผมมารับคุณอ้อไปที่ร้านมีธุระอะไรคะจะโชว์ฝีมืออาหารของแม่ครัวใหม่ทานที่บ้านเพื่อนยังอิ่มมาอยู่เลยเธอหาทางเลี่ยงไปเถอะลูกจิตทวินสนับสนุนเดี๋ยวน้าจะเสียใจแล้วคุณแม่ไม่ไปด้วยเหรอคะคุณพ่อโทรมาจากสนามกอล์ฟเมื่อกี้นี้เองว่าจะพาคุณพุทธมาทานอาหารที่นี่แม่ต้องอยู่ต้อนรับแสงดาวทำจมูกย่นพร้อมทำท่าบ่ายเบี่ยง อ๋อยังไม่ได้อาบน้ำเลยไม่ต้องหรอกนะเดี๋ยวเดียวเท่านั้นเองเมื่อครู่มีโทรศัพท์มาถึงคุณครับอำนาจเสนอหน้าเพื่อเอาใจเธอขมวดคิ้วขณะทรุดตัวนั่งบนเก้าอี้นวม ใครโทรมาคะ ชื่อนายตุ๋ยมารดาบอกแสงดาวเอนหลังพิงพนักเก้าอี้พลางคิดว่าพลต้องบอกหมายเลขโทรศัพท์ที่บ้านเธอแก่ตุ๋ยดังนั้นเขาคงต้องมีธุระด่วนเป็นแน่จึงแซงพูดกลบเกลื่อนไม่ให้มารดาสงสัย อ๋อหลานชายเจ้าคุณทศพลค่ะเขาสั่งอะไรหรือเปล่าคะเขาบอกว่าอยากพบลูกรำคาญรำคาญเธอเล่นละครอย่างแนบเนียนจะชวนไปทัศนาจรซะเรื่อยจิตทวินโบกไม้โบกมืออย่าไปเลยลูกอันตรายค่ะอ๋อจะปฏิเสธดีแล้วลูก ชั่วอึดใจเดียวกิริยาของแสงดาวก็เปลี่ยนแปลงเป็นคนละคนเธอหันไปยิ้มหวานจ่อยกับอำนาจก่อนบอก อ๋อจะไปร้านน้าจินกับคุณรอเดี๋ยวนะคะขอเข้าห้องน้ำหน่อยกล่าวจบก็ลุกเดินออกจากห้องรับแขกทันที นิสัยใหญ่อ้อเป็นอย่างนี้เองจิตทวินพูดกับชายหนุ่มเอาแต่ใจตัวเองเหมือนพ่อไม่มีผิด <laughs> อำนาจหัวเราะน่ารักดีครับต้องตามใจกันอยู่เรื่อยผมทนได้ครับ สิบนาทีต่อมาดัสสันสปอร์ตคันนั้นก็แล่นออกจากบ้านเลี้ยวขวาไปตามถนนพหลโยธินคนขับหน้าบานเป็นกะโลเมื่อได้อยู่ใกล้ชิดหญิงที่ตนรักสองต่อสอง ทำธุระให้อ้อนิดหนึ่งได้ไหมคะแสงดาวเริ่มวาดลวดลายเมื่อรถวิ่งเกือบถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งครับเขาตอบเลี้ยวเข้าถนนดินแดงเธอสั่งไปทำไมครับหาเพื่อนค่ะ อำนาจทำเพลงเบาๆขณะขับรถเลี้ยวไปตามคำบอกของแสงดาวครู่เดียวก็หยุดตรงทางแยกเข้าห้วยขวางล็อกสามเธอสั่งเขาให้รออยู่ในรถก่อนเปิดประตูลงเดินเข้าไปในซอย ความมืดเริ่มปกคลุมบริเวณนั้นห้องแถวไม้ชั้นเดียวที่ซุกหัวนอนของตุ๋ยเปิดไฟริบหรี่แสงดาวก้าวผ่านประตูเข้าไปเป็นส่วนประกอบเจ้าของวิมานเด้งตัวจากเก้าอี้ผ้าใบลุกขึ้นพนมมือแต่ สวัสดีครับเธอรับไหว้โทรศัพท์ถึงฉันเหรอจ๊ะครับมีธุระอะไร ตุ๋ยยกเก้าอี้เก่าคำคลาซึ่งมีตัวเดียวมาวางไว้กลางห้องเชิญนั่งก่อนครับแสงดาวหย่อนตัวลงบนเก้าอี้ก่อนถามต่อพลให้โทรไปใช่ไหมเขาสั่นหัว เปล่าธุระผมเองอะไรจ๊ะตุ๋ยหลบสายตาลงต่ำคือว่าเออเออเออบอกมาเถอะนะไม่ต้องเกรงใจ ผมจะไปเมืองกาญครับแล้วไงไม่ไม่ไม่มีเงินครับแสงดาวยิ้มอย่างรู้ทันต้องการเท่าไหร่สักร้อยเดียวก็พอเธอเปิดกระเป๋าถือไปทำไมที่นั่นเขาอึกอักอีกครู่หนึ่ง เอ่อธุระสำคัญครับ แสงดาวหยิบธนบัตรยื่นส่งให้พร้อมทั้งพูดไม่ต้องมาคืนฉันหรอกย่าตุ๋ยก้มลงรับเงินด้วยมือสั่นเทาขอบพระคุณครับผมเกรงใจเหลือเกินที่ต้องรบกวน <laughs> เธอหัวเราะเรื่องเล็กนะเพื่อนพลก็เหมือนเพื่อนฉันตำรวจยอมให้พลประกันตัวเขาเปลี่ยนเรื่องฉันรู้แล้วคุณอ้อก็ต้องช่วยเหลือมันอีกใช่ตุ๋ยทำตาละห้อยพวกผมทำความลำบากให้คุณอ้อมากเป็นหน้าที่ของฉันหาแม่พระอย่างนี้ไม่ได้ง่ายๆแสงดาวลุกขึ้นยืนยอเก่งเหมือนกันนะเราผมพูดด้วยใจจริงมีธุระอะไรอีกไหมจ๊ะหมดแล้วครับเธอก้าวเดินงั้นฉันกลับแล้วนะเดี๋ยวผมไปส่งคุณอ้อที่ปากซอยไม่ต้อง ก้าวจบเธอก็ออกจากห้องตรงไปยังรถดัสสันที่จอดอยู่ในเงามืดริมถนนแล้วเธอก็อดหัวเราะไม่ได้เมื่อเห็นอำนาจสูบบุหรี่พ่นควันโขมงตบยุงเปาะแปะ ขอโทษช้าไปนิดแสงดาวออกตัวขณะก้าวขึ้นนั่งเขายิ้มยิ่งกว่านี้ก็รอได้ครับ เคยพูดคำนี้กับน้าจินกี่ครั้งแล้วคะอำนาจสะดุ้งก่อนเคลื่อนรถ เราไม่มีอะไรกันจริงเหรอสาบานให้ก็ได้ครับน้าจินน่ารักมากมากเธอแย่อีกถ้าอ้อเป็นคุณแล้วก็จะขอแต่งงานทันทีเขากลืนน้ำลายลงคอก่อนกล่าวเป็นไปไม่ได้เพราะผมรักคุณอ้อยิ่งกว่าหญิงใดในโลก โดนไม้นี้เข้าแสงดาวก็เงียบกริบเมินหน้าไปทางซ้ายดูแสงไฟริมถนนคราวนี้หนุ่มใหญ่เป็นฝ่ายลุกมั่ง ถ้าคุณอ้อไม่รังเกียจผมจะจัดผู้ใหญ่มาสู่ขอ หญิงสาวใจเต้นระทึกเพราะนึกไม่ถึงว่าจะถูกจู่โจมรวดเร็วถึงเพียงนี้ อ้อยังเด็กเธอบ่ายเบี่ยงยังไม่อยากคิดอะไร เรามั่นกันไว้ก่อนได้นะครับเขาตื้อแสงดาวนิ่งอึ้งเมื่อใบหน้าของพลลอยเข้ามาอยู่ในห้วงแห่งความนึกคิดการพบปะระหว่างเขากับเธอคงยากกว่าแต่ก่อนเพราะระยะนี้คุณแม่เข้มงวดกวดขันเรื่องการออกนอกบ้านมากขึ้นทุกทีจนเธอเกือบหาเรื่องโกหกไม่ได้อยู่แล้วสักวันหนึ่งความคงแตกซึ่งก็หมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพลต้องขาดสะบั้นลงเพราะฉะนั้นต้องหาทางไม่ให้คุณแม่สงสัยคือยอมไปไหนมาไหนกับอำนาจเพื่อให้เป็นสะพานเดินข้ามไปหาพลได้โดยสะดวกเขาคงไม่วุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวของเธอหากจะขอร้องให้เขาขับรถไปส่งตามบ้านเพื่อนแล้วนัดให้เขามารับกลับเมื่อเวลาผ่านไปสักสองสามชั่วโมงระหว่างนั้นเธอก็หลบไปหาความสุขกับพลอย่างสบายโดยไม่ต้องคอยเตรียมเรื่องโกหกตอแหลไว้แก้ตัวกับคุณแม่เช่นที่เคยทำมาแล้วเมื่อคิดเสร็จดังนี้แสงดาวก็ตัดสินใจทันที รวดเร็วเกินไปเธอว่าให้เราสนิทกันมากกว่านี้สักหน่อยดีไหมคะ อำนาจตกหลุมที่เธอขุดดักไว้อย่างง่ายดายได้สิครับเขารีบรับคำแต่คุณอ้อต้องสงสารผมมั่งนะแสงดาวชะไม้ตายั่วกิเลสค่ะ ชายหนุ่มรู้สึกหัวใจพองโตจนคับซี่โครง ผมจะรักคุณอ้อตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลงเธอซ่อนยิ้มไว้ในใบหน้าพร้อมทั้งรำพึงในใจ พลขาเทวดาช่วยเราแล้ว รถสิบล้อบรรทุกสินค้าเต็มอัตราคุมด้วยผ้าใบสีทึบอย่างมิดชิดเคลื่อนออกจากหน้าร้านง่วนเต็กเฉียงตอนสามทุ่มเศษผู้ขับขี่ร่างใหญ่ไว้หนวดเฟิร์มถามคนนั่งข้างๆ ถ้าพบไอ้แหลมจะทำยังไงวะ ตุ๋ยดินแดงขยับมีดที่เหน็บไว้ที่เอว ผมสาบานต่อหน้าศพไอ้เปียกแล้วครับมึงตอบไม่ตรงคำถามจะต้องให้ผมบอกชัดๆอีกเหรอพี่ สิงหัวเราะลั่นก่อนพูดเสียงห้าว <laughs> ติดคุกนะมึงผมตัดสินใจแล้วมีใครรู้มั่งว่ามึงไปเมืองกาญจน์กับกูตุ๋ยสั่นหัวไม่มีครับมันปลอดภัยไอ้แหลมซุกหัวนอนที่ไหนครับบ้านกำนันเทิมตุ๋ยสะดุ้งเฮือก ใครพามันเข้าไปในนั้นนักเลงใหญ่ท่าม่วงเสร็จกันทำไมวะผมจะโดนยิงก่อนถึงตัวมันสิพี่ทุย สิงถมน้ำลายออกนอกรถไอเด็กเมื่อวันซืนแนะนำหน่อยสิครับจะให้ทำไงก็ฆ่าคนในบ้านกำนันง่ายกว่าฆ่าคนในร้านเจ๊กนี่ว่าเพราะอะไรครับความประมาทคือหนทางความตาย ตุ๋ยตีหน้าชอบกล ผมไม่เข้าใจกำนันเธอไม่เคยปิดประตูบ้านเพราะถือว่าเป็นเจ้าพ่อท่าม่วงสลุยตุ๋ยร้องสิงห์ชำเลืองมองดูหน้าอะไรของมึงวะผมจำมาจากคาวบอยแถวเสาชิงช้าหมายความว่าไงสลุยอะไรของมึงสวยงามน่าชมมึงครับ <laughs> ชายร่างใหญ่หัวเราะกากไอ้พวกนี้ทำภาษาไทยกูชอกช้ำหมดยังมีคำนะพี่อะไรระเบิดคงหมายถึงยุให้กระทืบกันละมั้ง <laughs> นักเลงรุ่นเก่าอย่าเดาดีกว่าตุ๋ยหัวเราะเดี๋ยวกูถีบตกรถคำนี้เขาหมายถึงคนที่ชอบแต่งตัวให้แปลกมนุษย์เดินดินเช่นมึงเป็นต้นผมเปล่านะแล้วใครเป็นคนบัญญัติศัพท์นี้วะไอ้ต่อยครับว่างๆพามันมาเจอกูหน่อยเดี๋ยวกูให้รางวัล